อุ้ยทุกคน
ก็ไปเยี่ยมของกินก็เขาอะ
ของกินข้าว
ไปเหยียบของกินเขา
ของเลือใช้ของปอบอะ
อยากอยากกันได้แบบ
โอ้ยอุ้ยอุ้ย นิ่งเลยทุกคนฮะ
ยัดเข้าใส่ปากสะกดวิญญาณแม่งเลย
แต่ก็อย่าเดี๋ยวผมอ่ะสะกดวิญญาณเลย
เออ
มีอีกไหมเอาอีกไหม
อ๋ออ๋ออาจารย์ดาบเทียนทุกคน สวัสดีครับทุกคนในค่ำคืนนี้ผมก็ได้มาอยู่ในพื้นที่ป่าแห่งหนึ่งครับทุกคนก็ห่างไกลจากหมู่บ้านเนี่ยไม่ไกล ที่นี่มีผีปอบนะครับ อยู่หนึ่งตัวนะครับทุกคนนะ ก็อาศัยอยู่ในพื้นที่ตรงนี้นะครับทุกคนลักไก่ชาวบ้านเขากินนะครับ ทุกคนทำให้คนอื่นเนี่ยเดือดร้อนนะครับ มันเหมือนมีอะไรเดินข้างหลังนะทุกคนก็ณตอนนี้เนี่ยอยู่ห่างจากพื้นที่ที่คราวก่อนนะครับ นานแล้วนะทุกคนหลายวันแล้ว ที่มาเจอผีปอบอ่าผีปอบกันที่นี่นะครับ ทุกคน ก็วันนี้ผมเลยพาอาจารย์น้อยนะครับ ทุกคนมาปราบนะทุกคน อืมนะทุกคนก็อาจจะเป็นรูปร่างเนี่ยอาจจะเป็นเพียงเด็กนะทุกคนแต่
อายุเยอะ
ใช่เขามีวิชาอาคมนะครับ ทุกคนนะ เป็นวิชาอาคมที่ได้มาจากอ่าความฝันหรือว่าอะไรของเขาก็นะครับ ทุกคน
มาจากมนต์ดำ
มาจากมนต์ดำนะครับ ได้เรียนวิชานะ ทุกคนอาจจะมองว่าเป็นเด็กนะครับ แต่ที่จริงแล้วเขามีวิชาอาคมนะครับ ทุกคนก็ แต่ยังไงก็แล้วแต่ทุกคนเราไม่ประมาทดีกว่านะ แต่สำหรับผมกับโบ้เนี่ยเป็นคนธรรมดาทั่วไปนะครับ ทุกคนไม่มีความวิเศษอะไรนะครับ ไม่สามารถที่จะปราบกับผีปอบได้นะครับ ทุกคนนะหรือไม่เราก็ต้องขอของดีกับอาจารย์มานะครับ ทุกคน วันนี้ผมเลยพาอาจารย์น้อยคนนี้มาทุกคนนะ ผมเชื่อมั่นแล้วเชื่อใจนะครับ ว่าอาจารย์เนี่ยจะปราบได้นะครับ ทุกคน ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าอาจารย์อย่าวิ่งนะครับ อาจารย์วิ่งผมก็วิ่งนะครับนะ <laughs> นี่ไม่ได้พูดตลกนะครับ พูดเรื่องจริงนะครับ ทุกคนก็ขออย่างเดียวนะ อย่าวิ่งนะครับ ถ้าอาจารย์วิ่งผมก็ไม่อยู่เหมือนกันนะครับ ทุกคน เพราะว่าอาจารย์เนี่ยมีวิชาอาคมผมไม่มี ถ้าอาจารย์เอาไม่อยู่เนี่ย แบบผมกับโบเนี่ยไม่ต้องพูดแล้วนะครับ ทุกคน โอเคทุกคนเสียเวลามาเยอะแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปกันเลยครับ
งั้นต้องให้อาจารย์ทำพิธีก่อนไหมดู
ใช่ เดี๋ยวอาจารย์เนี่ยทำเองโบ
อืมเราแค่แบบ
ใช่ เราแค่สังเกตการณ์อย่างเดียว
อ๋อ
คือหน้าที่ของเราเนี่ยพาเขามาปราบผีปอบโดยตรงนะ
อืม โอเค
เพราะว่าก่อกวนคนอื่นนะครับทุกคน
พร้อมยังแจ็ค
พร้อมแล้วทุกคน ก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะพาอาจารย์น้อยไปนะครับ ทุกคนนะ ก็
พาพาไปในสถานที่เนาะ
อืม ตอนนี้ก็เหลืออีกไม่ไกลแล้วนะครับ ทุกคนไปอีกนิดเดียวก็ถึงแล้วนะ อาจารย์
อืม
อาจารย์ผมไม่ได้ดูถูกอาจารย์นะ ผมขอดูของอาจารย์หน่อยได้ไหม
ได้
มีอะไรบ้าง
อืม
มีด
มีมีดนะครับทุกคน
หุ่นพยนต์
มีหุ่นพยอ๋อใส่ถุงไว้
อ๋อ มีอืม อืม
อ๋อ
เปิดออกมาไม่ได้ใช่ไหม
อาจารย์ขอขอจับหน่อยได้ไหมครับ
แจ็คจะเปิดออกมา
อ๋อได้ได้เขาเขาให้จับได้
อืมนะ
เป็นหุ่นนะ เราไม่แกะดูของเขาอาจารย์ดีกว่า
ยินอุเกต
ต้องให้ดินอ๋อมีดินด้วย
เออเขา
อ๋อข้าวสาร
เขาสารปลุกเสก
ข้าวสารปลุกเสกนะ
อืมมีอะไรอีกครับอาจารย์
ตะปูตะปูเล็กตะปูใหญ่
ตะปูเล็กตะปูใหญ่นะ
อืม
ตะปูตอกฝาลงหรือเปล่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่
นี่นะทุกคนแต่
อันนี้เอาไว้ยนผี
อ๋อ
โอ้ยโยนผี
อันนี้ตะปูตอกป่าลง
อืม
อ๋อ
อ๋อ นี่มันจะยาวกว่า
หุ้ยโอ้โห มาแบบจัดเต็มเลยนะครับทุกคน
อืม
แล้วก็ยัน
ยัน อืม
โห
มียันด้วยนะ
มียันหนุมานด้วยทุกคนโหอาจารย์ไม่ธรรมดาคือเขา
อืมเอ้ย
เขาก็ต้องได้ร่ำเรียนมาเหมือนกัน
ใช่ มีของดีขนาดนี้
คือทุกคน ขึ้นชื่อว่าอาจารย์นะครับ ทุกคนไม่ว่าจะอายุเยอะหรือว่าอายุน้อยนะทุกคน เราก็
จับ
ถ้าเราศรัทธาเราก็ต้องควรเคารพนะ
ใช่
อืม
ถึงยังอะ
จัง
ไปอีกนิดเดียวถึงแล้วครับอาจารย์
โอเค เดี๋ยวพาอาจารย์ไปเลยนะแจ็ค
เดี๋ยว ผมเดินนำหน้าไปอีกดีกว่าโบ
โอเค โอเค เดี๋ยวผมจะอยู่ข้างหลังนะ
ได้ อาจารย์เดี๋ยวผมเดินนำหน้าไปครับอาจารย์ ทุกคนครับก็ระหว่างที่เดินมาเนี่ยผมก็มีความหวาดระแวงอยู่นะ เหมือนเสียวๆยังไงไม่รู้นะครับ ทุกคน นี่ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับ ในพื้นที่ที่เราเคยมาเจอกับผีปอบนะครับ ทุกคน
ถึงสถานที่แล้วนะ
ถึงแล้วโบะตรงนี้เลยครับ
โอเคนะทุกคน
โอ้แต่มันไม่มีใครอยู่แล้วอะ
อืม
ดูแบบว่าพังไปหมดเลย คือในพื้นที่ตรงนี้เนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้อาจารย์เราเช็คก่อนนะ
อาจารย์อาจารย์ตอนนี้อาจารย์สัมผัสอะไรได้ไหมครับอาจารย์เขายังอยู่ที่นี่ไหมอาจารย์
เขาไม่อยู่
เขาไม่อยู่
ต้องเรียกออกมาเท่านั้น
ต้องเรียกออกมาทางนั้น
ต้องทำพิธีเรียกออกมา
ใช่
โอ้โหครับผม ครับทุกคนก็ ผมเนี่ยจะ ไม่พูดอะไรเยอะนะ จะดูอาจารย์อย่างเดียวนะครับ ให้อาจารย์แสดงอย่างเดียวเลยนะทุกคน
เดี๋ยวให้อาจารย์
ดูแบบห่างๆนะครับ ทุกคน
แจ็คเดี๋ยวเราให้อาจารย์เช็คสถานที่แล้วก็
อืมๆเดี๋ยวเราถอยมาดีกว่าโบะถอยมา ให้อาจารย์เช็ค เช็คดูนะครับว่า ในพื้นที่ตรงนี้มี อะไรอยู่หรือเปล่า
นี่ครับทุกคนอาจารย์ก็ไล่เช็คไล่ดูนะว่ามีอะไรอยู่ไหม
หาดูก่อนเลย
อืม
หาดู
อาจารย์ให้พวกผมไปหาดูใช่ไหมอ๋อโอเคโบะ
เดี๋ยวอาจารย์จะเตรียมที่ที่ตรงนี้ไหมหรือตรงไหน
ข้างบนนี้แน่นปะ
ไม่รู้
ข้างบน
แล้วแล้วแต่จะแน่นอยู่อาจารย์ข้างบนขึ้นได้ครับ ขึ้นได้โบะ
ได้
ขึ้นได้ มาอาจารย์โบะถือกล้องให้หน่อย
อืม
อาจารย์นี่ขึ้นเหยียบข้างบนนี่อาจารย์อืมข้างบนนี้แข็งแรงรับประกันเลยแข็งแรงแข็งแรงโบะขึ้นสามคนก็ไม่เป็นไร
แข็งแรงไหม อืม
ผมผมมาสร้างไว้เองเนี่ยตรงเนี้ย
เดี๋ยวอาจารย์จะเตรียมพี่ตรงนั้นเหรอ
อะไรวะเนี่ย
เอาตอนนี้อาจารย์ให้พวกผมทำอะไรรอข้างล่างหรือว่าเดินหา
เดือนห้า
เดินหา อืม แล้วถ้าเจออาจารย์
โอเคเดี๋ยว
เจอก็บอกเลย
ตะโกนเรียกใช่ไหม
อ๋อ
อ๋อได้ครับผม
โอเคแล้วเราต้องแจ้งอาจารย์นะแจ็ค
ได้ครับได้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 ไม่มีปัญหา
เดี๋ยวอาจารย์ก็จะเตรียมพิธีรอไว้ เดี๋ยว
อ๋อได้ได้ได้ให้โบไปทางนู้นเลยโบเดี๋ยวผมจะหาทางนี้ ทุกคนคืออาจารย์น้อยเนี่ยบอกว่า ให้เราเนี่ยไปเดินหานะครับนะอาจารย์ จะทำพิธีเรียกออกมานะครับ
เห็นอะไรแปลกๆก็อย่าทักเอานะ
ฮะ
เห็นอะไรแปลกๆก็อย่าท้าเอานะ
ครับผมครับครับโบถ้าเห็นอะไรแปลกๆอย่าไปท้าทายเขานะ
อ๋อ โอเคครับ
โอเคอาจารย์อาจารย์ย้ำมาแล้วอืมแล้วแต่ความศรัทธานะครับทุกคน ก็ขึ้นชื่อว่าอาจารย์เนี่ยไม่ว่าอายุเยอะหรือว่าอายุน้อยนะครับ ทุกคนก็เป็นอาจารย์นะ ถ้าอะไรที่เราไม่เชื่อเนี่ย มันก็ไม่ขลังนะครับ ทุกคนนะแต่ถ้าเราเชื่อว่าขลังเนี่ยยังไงก็ขลังนะ ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ ไม่มีอะไรเลยครับโบอืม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 
แจ็คฝั่งนู้นไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลยครับโบ
แจ็คเดี๋ยวเราก็มาดูอาจารย์ไหมเราก็
ก็เขาเขาให้เราหาเราก็หาโบเราตามคำสั่งอะเราต้องเชื่อเขานะ
แบบฝั่งนู้นก็
ถ้าเราไม่เชื่อเขามันก็ไม่ขังนะ ผมบอกให้
อืม
เรามากับเขาเราต้องเชื่อเขา แต่ถ้าเขาวิ่งเราก็วิ่งอะก็พูดพูดตามตรงนะทุกคน อืม หืมหืมทำไมไฟมันถึงดับ เดี๋ยวทุกคน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะทุกคน แฟลชผมมันดับเองนะครับ แป๊บหนึ่งนะทุกคน ผมนั่งนั่งเช็คโทรศัพท์ก่อนนะครับ ตอนนี้โทรศัพท์ผมมีปัญหานะครับ อืม โอเค ทุกคนตอนนี้โทรศัพท์ผมใช้งานได้แล้ว เมื่อกี้เครื่องมันร้อนนะครับ
แจ็คเสียงอะไรวะ
หืม
เสียงอะไรวะ
เสียงอะไร ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ว่าเหมือนกิ่งไม้หักอะ
ลองถามอาจารย์ดูสิ
ใช่ไหม
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมสัมผัสไม่ได้อะ
เหมือนผมได้ยินว่ากิ่งไม้หักอะแจ็ค
บอกอาจารย์สิ บอกอะไรผมแล้ว ผมสัมผัสไม่ได้
ไม่รู้ผมไม่แน่ใจ
ผมก็ได้ยินเหมือนกัน
เขาไม่มีอะไรนะอาจารย์อาจารย์มาแล้วมาแล้ว
ลองถามอาจารย์สิ อาจารย์
เฮ้ย
หืม
อาจารย์ลงมา อาจารย์เงียบๆก่อนเงียบๆก่อน
มันกระเด็นมาเอง
อ๋อ
มันกระเด็นมาเองอาจารย์บอก
มันกระเด็นมาเอง
อืมเดี๋ยวให้อาจารย์สัมภาษณ์กันนะ
อาจารย์สัมผัสอะไรได้ไหมครับ
วันนี้ก็มันจะลอกเราอะเอาง่าย
มันจะหลอกเรา โอ้เขาเขาจะหลอกเรา โอ้ครับผมครับทุกคนผมเชื่ออาจารย์นะ
เฮ้ยอาจารย์เสียงอะไรครับ
ไม่รู้ มันมาแล้ว
อาจารย์ใช่ผีปอบหรือเปล่า
มันมาแล้วเหรอ
อาจารย์ผมกลัว
เสียงคนเสียงคนแก่นะ
เสียงคนแก่ ใช่ผีปอบไหม ใช่
อืมโอ้โหเสียงมาจากไหนผมไม่รู้ว่าเสียงมาจากไหนแต่เสียงมาจากไหนวะ
โอ้ยบัวอาจารย์จะไปไหนครับอาจารย์ เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์จะไปไหน
เฮ้ยเอาเอาเขาให้มี
อืม เฮ้ยอาจารย์โยนมีดมาให้
เฮ้ย
เดี๋ยวอาจารย์ให้ใช้ยังไงครับอาจารย์
ดึงออก
ดึงชักมีดออกมา
นะโมสามจบ
ท่องนะโมสามจบโบนะโมตัสสะดิ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโตสามรอบ
นะโมตัสสะนะโมตัสสะ
ภะคะวะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสามรอบ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมพุทธัสสะโอเคนะแจ็คพอยัง
อุ้ย สามรอบ
เดี๋ยวผมท่องในใจนะ
เออ อาจารย์ทำอะไรวะ
โอเคพร้อมแล้ว
อาจารย์ใช้ยังไงครับอาจารย์
อาจารย์เสร็จแล้ว
เวลามันมาระยะประชิดเข้าใส่เลย
ถ้าถ้ามาใกล้อาจารย์บอกให้ทวกเลยโบะ
โอ้โอเค
ทวกเลยทำไมมีดมันเล่มเล็กแท้วะ
ไม่รู้อาจารย์
นี่มันเยอะว่ะ
ฮะ
นี่เยอะ
ฤทธิ์มันเยอะ
ลิดเยอะ โอ้ยอาจารย์บอกว่าลิดเยอะ
ดูดิมันไม่ดับเลย
อาจารย์ขึ้นไปข้างบนได้ไหมอาจารย์
โอ้ย ดู
ดูมันไม่ดับเลยอะ
เทียนไม่ดับเรีย
เทียนไม่ดับครับ
วันนั้นอาจารย์บอกว่าเทียนไม่ดับ แบบเหมือนเขาบอกว่า ตัวนี้มันฤทธิ์มันเยอะ
โอ้
ถ้าเทียนดับคือฤทธิ์มันจะไม่เยอะใช่ไหมอาจารย์
ไม่ไม่รู้เหมือนกัน
อาจารย์ครับ ถ้าเทียนดับนี่ฤทธิ์มันจะไม่เยอะใช่ไหมครับ
ใช่
อาอาจารย์ให้พวกผมอยู่ข้างล่างหรือว่า ไปอยู่กับอาจารย์ข้างบน
ขึ้นมาไปแล้ว
ขึ้นมาสิผมเริ่มกลัวตั้งนานแล้วเนี่ยบัวขึ้นไป
ดีจ้ะ ขึ้น
ผมได้ยินเสียงหัว
หัวร้อนนะ
ร้อนเนี่ยผมกลัวตั้งนานแล้ว
เฮ้ยแต่เราก็ไม่กล้าขึ้นมานะ
ใช่มันระวัดระแวงเราต้องถามอาจารย์หน่อย
แป๊บนึงนะแจ๊ค
อืมค่อยๆขึ้นไปพวก
แป๊บนึงนะ
อืม
เสียงไม่ดับเลย
ขยับไปทางนู้น มันรับน้ำหนักได้เยอะตรงเนี้ย
จริงมั้ย
ใช่ใช่ใช่ไม่ต้องกลัว มันอาจจะโยกหน่อยโอ้ย
เฮ้ย
ไม่เป็นไรโบไม่ต้องกลัว
แจ็ค ไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
แจ็คไม่ต้องกลัวเอ้ยอาจารย์เทียน
อาจารย์เอาไงต่อครับอาจารย์
เอางี้ก็
ว่ามันจะพ่นดูแถวนี้แหละ
มันจะมาแถวนี้ โอ้ครับ
เอ้ยแจ็คมิด
ฮะได้ได้ได้เดี๋ยวผมเองทุกคน
แจ็คเทียนเทียนเทียนอาจารย์อะลิ้นมันเยอะเทียนจะล้มแล้ว
เก็บไว้
เก็บไว้อย่างนี้นะ
ยังกับเราไปเยียบอะไรกับของมันอะไรนั้น
เราไป
เมื่อกี้ผมกับโบ๊ทเดินสำรวจเนี่ยไปเหยียบของเขา อุ้ยทุกคน
ก็ไปเยียบของกินก็เข้าอะ
ของกินข้าว
ไปเหยียบของกินเขา
ของเลือใช้ของปอบอะ
อ๋อ
ถึงว่าแบบเหมือนเหมือนเมื่อกี้ผมเหยียบอะไรนิ่มๆมาโบ
อืม
ใช่
อาจารย์เราจะเอาไงดี
ผมผมว่าจะไปรู้แล้วจะไปรู้ไหมเล่าว่าเป็นของเขาที่เขาห่วง
เดี๋ยวอาจารย์เรียกมันออกมาแล้วปราบเลยไหม
จะเอาเลยเหรอ
ไม่รู้แล้วแต่อาจารย์เลยครับผมศรัทธาอาจารย์อย่างเดียว
แล้วแต่อาจารย์เนี่ย
ทุกคนตอนนี้ใจสั่นมากๆเลยนะครับทุกคน
อาจารย์ก็เตรียมพิธีนะ
อืม
นี่ครับ นี่เชือกครับ
มันคือคืออะไรครับอาจารย์
โอโอเค ให้ผมป้องกันตัวใช่ไหม
เดี๋ยวรอ
รอ
เดี๋ยวรอ
อ๋อ
อาจารย์ให้รออาจารย์ให้รอ
อาจารย์ให้ผมเก็บของชิ้นนี้ไว้นะ
อืม
มีด
มีดอ๋อ
มีด
มีอยู่นี่ครับอาจารย์เอาเมื่อกี้เนี่ยอาจารย์ให้มีดไว้ป้องกันตัวนะครับทุกคน
ไปลงไปหามันกัน
ลงไปห้ามัน
ลงไปปราบเลยใช่ไหมอาจารย์ โอ้โห แน่นอนครับทุกคน
อาจารย์จะลงไปนะ
อืมอืมอืม
แจ็คลงไปนะ
ค่อยๆลงโบ้ค่อยๆลง
อยู่ไหนเนี่ยหามันดิ
อีกแป๊บนึงนะ
อยู่นั่นไง
หืม
เจอแล้วเหรอ
เจอแล้วเหรออาจารย์
อาจารย์เจอแล้วครับทุกคน
เฮ้ย อาจารย์เจอแล้วทุกคนเดี๋ยวตามหลังอาจารย์ไปดีกว่า อุ้ยโบ
เฮ้ย
นี่แหละนี่แหละปอบดำเนี่ย
แค่ตัวเนี้ย
ใช่แหละปอบดำเนี่ย
ใช่ ลิ้นมันดำ มันไม่ให้ดูหน้าหรอก
หัวเราะชอบใจด้วยอะ
เอางี้ดีแจ๊คแจ๊ค
ไม่รู้สิแล้วแต่อาจารย์ที่เกี่ยวอะไรกับผมเล่า ผมไม่มีวิชานะเฮ้ยอาจารย์ทำอะไรวะบอก
ไม่รู้อาจารย์เอาของ
ถอยดูห่างๆไม่รู้อาจารย์เอาไม่อยู่ผมก็ไปเหมือนกันครับทุกคน
อาจารย์เอาคนนี้ลงมา
พูดตามตรงนะทุกคน
เฮ้ย
กลางคืนลิ้นมันเยอะ
ตึ้ง ลิ้นมันเยอะ
ไม่รู้ผมขอพูดตามตรงอะ
อาจารย์เอาออกมาเลย
เอาเอาไปเฟี้ยงใส่มัน
เอาไปเครื่องกันแจ็คถือก่อน
เฮ้ยโบ
ถือ
อาจารย์ให้โบเนี่ยเอา
น้องพูดอะไรทั้งนั้นมันมียันเอาไว้อยู่แล้ว
ข้าวสาร
ไม่ต้องพูดอะไรนะโอเคนะ ไปเลยนะ
ไม่ไม่ต้องท่องคาถาอะไรเอา มันมียันอยู่แล้ว
มันมียันด้านข้างไว้อยู่แล้ว
ทุกคนผม
แจ็คแจ็คเอาเลย เอางี้ต้อง
เฮ้ยโบโบ
จับมันจับมัน
จับมันโบเข้าไปจับสิโบอาจารย์บอกให้จับ
อาจารย์แรงเยอะมากเลย
มันนั่นนั่นนั่น
จับไว้โบโบอือหืออืมโกมอโกโกเนาะ
เฮ้ย
มิโน
อาจารย์ระวังจำจำไว้
มิโนมิโนมิโน
เฮ้ย
ดักดักกันได้ไหม
โอ้ยอุ้ยอุ้ยนิ่งเลยทุกคน โอ้โห นิ่งเลยทุกคน โอ้โห อาจารย์แน่นอนจริง ๆ ครับทุกคน เฮ้ย ทุกคนคือดินไอข้าวสารเสกเนี่ย ตอนแรกเนี่ย โดนเข้าไปก็ร้องแล้วนะครับ
นี่ยัดใส่ปากเลยจานเฮ้ยเอาไงมันนิ่งอะ
นี่ไง
มาดิ
มัดเชือกเฮ้ย
อ๋อเชือกเชือกที่อาจารย์ให้เมื่อกี้อะโบะไว้ไหน ผมก็คิดว่าเอาเชือกไว้ให้ทำไม
มันมือมันอะ
อาจารย์เอาไงต่อครับเนี่ย
ตกเต็มเลยนะ
อือหือเวตี้เดบอดอุดโกเวตี้เดบอดของอุดโก
แจ็คอาจารย์เอาเสร็จแล้ว
อาจารย์เอาเอาเอาให้อยู่ไปเลยอาจารย์ผมกลัวครับ อาจารย์เอาให้อยู่ไปเลย
อาจารย์จะทำอะไรก็ทำเลย
ไปไหนวะ
หืมอาจารย์หาอะไรทุกคน เฮ้ย
หาอะไรอาจารย์หาอะไร
แค่นี้อยู่ยังอาจารย์
ยังไอตัวนี้มันลิ้นมันเยอะไหมอาจารย์
เยอะดิ
เอาอะไร
ไม่รู้อือหือใส่ศีล
โอ้ยขนาดโดนแค่นี้ยังยังดิ้น
ยังดิ้นได้ครับทุกคน อาจารย์ใช้ใส่ศีลทำอะไรเอ่ยฮะ
ยัดเข้าใส่ปากสะกดวิญญาณแม่งเลย
แต่ก็อย่าเดี๋ยวผมอะสะกดวิญญาณเลย
นี่
มีอีกไหมเอาอีกไหม
แล้ว
อืม
เฮ้ยฉันผมว่ามันยังมันยังมี
ปล่อยมันกลับไปเลยปล่อยมันกลับไป
ปล่อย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 
ไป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 
ให้มันจำให้มันจำ
เบอร์นี่
ไปมัน
มีโนมีโนมีโนบ้าหานอกหรือโอ้เป็นโอ้เป็นตุ๊
เฮ้ยถอยลง
โอ้เป็นตุ๊
ถอยใช่อาจารย์ให้ให้ปล่อยลิ้นมันเยอะใช่ไหมอาจารย์
มีโนเป็นโอ้
ดิ้นมันไม่เยอะ
อาจารย์
ใบบางคนเหรอ
ลิ้นลิ้นมันยังไม่หมดหรอก
อืมอาจารย์ นี่เขาพอจะมีสติกลับมาเป็นคนไหม
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว เราจะเอาไงดี
ถ้าเราเข้าตายเข้าก็ วิชาเข้าตัว
โอ้
ดูวิชาจะเข้าตัวเราเหรอ
โอ้
วิชาจะเข้าตัวเข้า
อ๋อ
อืม
พวกผีปีศาจที่เข้าแล้วจะเข้าตัวเข้าหมดเลย
คือ ไอ้ดวงวิญญาณที่สิงอยู่ในร่างเนี่ย กินของข้างในหมดแล้วใช่ไหมตับปอดอะไรกินหมดแล้วใช่ไหมคือเขาจะไม่มีชีวิตอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่
โหแน่นอนจริง ๆ เลย
ดูอยังงี้เขาเป็นเด็ก เขาอยู่มาร้อยกว่าปีแล้วนะ
เขาอยู่มาร้อยกว่าปีแล้วอ๋อตัวเนี้ยอาจจะเล็ก ลักษณะเหมือนเด็กแต่อายุร้อยกว่าปีแล้ว
เขากินของดิบเลย เขาโตอะไรไม่ได้แล้ว
เขากินของดิบเลยโตไม่ได้
อ๋อครับผมครับครับอาจารย์ อันนี้หรือเราจะเอาไงต่อปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้ หรือว่าต้องมาดูพรุ่งนี้เช้าหรือไงอาจารย์
ไม่รู้ถ้ามาดูพรุ่งนี้เช้าเขาก็หายไปแล้ว
อืม แล้วเราต้องทำไงอะ
แล้วคืนนี้อาจารย์เอาอยู่ไหมหรือยังไง เอาไม่อยู่หรือเอาอยู่
เอาอยู่
เอาอยู่
แต่แต่ลิ้นมันยังไม่หมด
ฤทธิ์มันยังไม่หมด เราต้องสังเกตอย่างนี้ทั้งคืนเหรออาจารย์
ไม่ทั้งคืนหรอก
อาจารย์ช่วยทำให้มันเสร็จแล้วแล้วไปได้ไหม
เดี๋ยวมันจะวิ่งอะไร มันจะวิ่งไปที่อื่น
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยไว้ก่อนอาจารย์ อาจารย์ทำให้มันคือให้มันรู้เรื่องไปเลยได้ไหมครับ อาจารย์
ได้
ได้ไหมอ๋อโอเค ทุกคนเราจะได้ไม่ต้องกลัวนะให้อาจารย์เนี่ยปราบไปทีเดียวเลยนะครับ
อีกไม่นานของก็เข้าร่างมันแล้วล่ะ
เป็นไงอาจารย์ คือ
มันตายแล้ว
ตายแล้ว โอเค สบายใจหน่อยทุกคน
นะอีกไม่นานเดี๋ยวมันก็ตายแล้ว
อืม
อืม อันนี้มันตายแล้วนะอาจารย์
อืม
ตอนนี้มันยังไม่ตายอีกสักพักอะเรากลับแป๊บเดียว มันจะของมันจะเข้าตัวมันแล้วก็ตายไปเลย
อ๋อเป็นงี้
มันจะชัก
อันนี้คือเราต้องเผาหรือเราแบบมันเข้าตัวมันเองเลย
เข้าตัวเข้าเองไม่ต้องฟูไม่ต้องเข้า
เรากลับได้เลยใช่ไหมอาจารย์
เดี๋ยว
อ๋อ
เดี๋ยวตัวเข้าก็หายไปเงี้ย
เดี๋ยวมันจะย่อยสลายหายไปเอง เฮ้ยหมาแปลกเว้ยพวกเอาก็ลองดูครับทุกคน อาจารย์บอกว่าเดี๋ยวมันจะย่อยสลายนะ หายไป
โยมมาบังมาเอาร่างไปแล้วล่ะ
โรงพยาบาลมาเอาร่างไปแล้ว โอเค ทุกคน ไปโบถอยดีกว่า
ไป อาจารย์ไปกันเนาะ
อาจารย์ปากมีดไว้ทุกคน อาจารย์ไปไหนครับ ฮะ ถามไม่ตอบเลยอาจารย์ทุกคน อาจารย์ทำอะไรครับ อ๋อ อ๋อ อาจารย์ดับเทียนทุกคน โอเค เขาปักมีดไว้นะครับ ทุกคนที่พื้นแล้วก็ขึ้นไปดับเทียนนะ อืมอืมอืมไว้ครับทุกคน <coughs> อาจารย์นี่คือเรากลับได้เลยใช่ไหม
ใช่
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องหวาดระแวงอะไรเลยใช่ไหมเขาวหลังเรามาที่นี่แบบปลอดภัยแล้วใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อครับโอเค โอเคนะครับทุกคน ก็
แต่เราอย่ามาวันนี้นะแต่พรุ่งนี้เราอย่ามา
อืม
เพราะพี่ที่เข้าร่างมันอ่ะเดี๋ยวมันยังหากินอยู่ที่แถว
อ๋อ
อย่าแบบอย่าเพิ่งมาแถวนี้ภายในแบบวันสองวันนี้ใช่ไหมอาจารย์
โอ้
ใช่
อืมอืม
อ๋อแบบพูดผีอะไรที่จะอยู่แถวนี้คือ
จะเข้าร่างน่าน่าจะประมาณนั้นหรือเปล่าเพราะ
อืม น่าจะประมาณนั้น
ผมผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
และไอ้มนต์ดำที่ไอ้ปอบที่เข้าร่างมันอ่ะ มันจะลอยไปเข้าร่างคนที่เล่นวิชาต่อ
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เองทุกคน
งั้นเดี๋ยวเรากลับกันเลยไหมแจ๊ค
กลับกันดีกว่าครับ
ทุกคน ตอนนี้อาจารย์ก็ได้กลับ